มื้อนี้น้องธันวาพาพี่น้องเฮามาหาหยังลูก
แมงลิ้นหมากับหอย
แมงลิ้นหมากับหอย มันมากินผักเฮาแม่นบ่
ครับ
พี่น้อง ต้องไต่ไฟหาซุคืนเด้อจ้ะ ลางเทื่อไต่แต่เว็นกะบ่ทันมา เดิกเดิกมาแน่ โอ้ย ยกหาเลยบ่ลูก ผักสิมุ่นเด้ เบิ่งมันไต่มานำดินนำพื้น นี่อุปกรณ์
กระถางน้อยก็บ่มี
อ้าว สวัสดีท่านผู้ชมแล้วบ่
สวัสดีครับ
ไต่หม้อแบตอย่างดี โอ้ โอ้ ล้มได้ลูก บ่ต้องมนเข้าไปหาเลิกเด้อลูก ย้านงู ย้านงู ไต่ไฟหา
นี่เด้ตัวหนึ่ง
เออ ที่มัน
นี่แม่ นี่เห็นบ่เห็นบ่นี่
ครับ นั่นละ นั่นละ
เอาคีบ กูมา
เอาแนวคีบมาคีบ ค่อยๆ ใจเย็นๆ ก็ได้ลูก ใจเย็นๆ หาไปเรื่อยๆ นี่เด้ตัวหนึ่ง นี่ นี่ นี่
ใส่ เอา
หาซุคืนเด้พี่น้อง แต่ว่ามันก็มาซุคืนเนาะ ว่าซั่นว่าเนาะ
ครับ ก็มันมากินผัก
มากินผักเฮา เอาไปใส่เบ็ดลองเบิ่งบ่ นี่ กับบักหอยทากนะพี่น้อง หอยน้อยๆ นั่นจ้ะ
นี่
ครับ ออกบ่ล่ะ
แมงลิ้นหมาจับยากแฮง
แมงลิ้นหมาจับยากแฮง กลางเว็นจักมันหลีอยู่ไสเด้จ้ะ บ่เห็นเนาะ ท่านว่าเนาะ
ครับ
หายามกลางเว็นบ่เห็น นี่ล่ะคือฮอยที่เพิ่นกินพี่น้องนี่ นี่
ใส่เบี้ย
ขึ้นกอดกินเลยนี่
ใส่เบี้ย
นี่ล่ะ นี่ใบแหว่งๆ นี่
บ่
แมงลิ้นหมาที่มากิน แต่ว่าบ่เห็นโตมัน
กับหอย มันกินบักเขือนำแน่
ผักกะรอดอยู่ดอกพี่น้อง เจอพายุโนรู
โนรู
ก็บ่เป็นหยังเนาะ ท่านว่าเนาะ
นี่เด้ตัวหนึ่ง
ใช่ล่ะ
นั่นน่ะ
เออ แม่นบ่ บ่แม่น ใบไม้ตัวน่ะ ไปหาทางหน้าบ้านต่อปะ เบิ่ง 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 เบิดซุกระถางแล้วบ่
ยัง
อันนี้แม่ปลูกบักถั่วไว้นี่
เนาะ
บักถั่วฝักยาวกำลังสิเกิดพี่น้อง
ไอ้เนี่ยมึงอยู่คืออีหยังวะ นี่เด้เกิดหน่วยแล้ว
เออ นั่นล่ะ
ไอ้เนี่ย
ให้มันเกิดก่อน เฮาจั่งค่อยไปหาข้างให้มัน
ครับ
พี่น้องเฮาถามว่ากะหล่ำไปกับน้ำแล้วบ่ น้ำท่วมแล้วบ่ ว่าซั่น ปลูกกะหล่ำไว้ ยังรอดอยู่จ้ะ มะเขือก็นอนแล้ว
นี่ยังแม่
มะเขือนอนแล้ว
บ่
นี่เห็นบ่ใบเพิ่น
ไปเพิ่นยังไง
จ้ะ
ไปเพิ่น
นี่ใบเพิ่นอันนี้ลง
นี่ใบเพิ่นเอาขึ้นจังซี่นะ
หึ
นี่บ่
เออนี่แหละเพิ่นนอนแล้ว
เออเพิ่นนอน ยามกลางวัน
นี่เด้นี่เด้ลูก นี่เด้กำลังออกมา สิมาลักกินผักเฮาเด้นี่ เออ
เหยียบทิมเลย
เหยียบทิมเลย นี่นี่นี่ตัวหนึ่งลูกท่านว่า
หอยบ่
ทากทาก
แมงลิ้นหมา
แมงลิ้นหมา
ใส่
นี่เด้นี่
โอ้ย
ตาสิเฮ็ดปลอดสารก็ต้องดุแน่พี่น้องกลางคืนก็ต้องไต่ไฟหา ถ้าขี้คร้านสีด ขี้คร้านเฮ็ดน้ำหมัก นี่นี่ตัวหนึ่งนี่
อิหยังใส่
นี่เด้ นี่ เอา
บ่แตก
มะเขือเฮากำลังหมากเป็นหน่วยหลายพี่น้อง
บ่แตก
แตกบ่
จังสีเลย
ไปเบิ่งทางพุ้นต่อ อยู่ทางหน้าบ้าน ฝั่งนั้น โอ้ย เงียบๆ อยู่พี่น้อง กล้องคือบ่ซูมเนาะ พนักงานเฮ็ดเวียกซอยแม่หาอันหอยหาโตทากโตแมงลิ้นหมานี่ล่ะ ซอยแม่ได้ย้อนอยู่ได้นี่ โอ้ ข้ามหาเบิ่งในไตบ่ลูก เบิ่งในไตใบมันนำติล่ะลูก เทื่อมันหลีอยู่ เพื่อสิได้กินนี่ยากอยู่เด้พี่น้อง เพื่อสิได้กินผักปลอดสารนี่
ยกเบิ่งนำ
ต้องเบิ่งให้เพิ่นจ้ะ ถือว่าใหญ่ไวอยู่พี่น้อง กะหล่ำสุดนี่ เห็นตัวหนึ่งได้ว่าอยู่นี่ มื้อวานนี่ล่ะนี่
บ่ ฆ่าถิ่มแล้วบ่
ฆ่าถิ่มแล้ว ตัวทาก
บ่ หอยทาก
ตัวแมงลิ้นหมาล่ะ แม่ก็เอิ้นทาก
บ่
งามเด้พี่น้อง งามไวเนาะ
เบิ่งแม่ ตัวนี้แฮงงามกว่า
ครับ ครับ
นี่
นี่ โอ้ ระวังมือเด้อลูกเด้อ แนมบ่เห็นหุงเด้
แม่ แม่นี่ ลิ้นหมา
เออ บ่ต้องลูบ บ่ต้องลูบ ใส่สายตาเบิ่งเอา ย้านแมงขี้เข็บแมงงอดตอด กลางคืน
หาเบิ่งในใบ
นี่ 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 มีแนวมาเจาะได้นี่ นี่เด้ เห็นโตมันแล้ว แมงบ้งตัวนี้ลูก
ใส่แมงบ้ง
นี่ เฮาก็ขาเลยพี่น้องนี่ บีบถิ่มเอา มันหาบ่ยากดอกโตมัน ว่าแต่มันเห็นใบจองป่องแกงแป้งเลยจ้ะ เฮาก็มาฆ่าถิ่มเลย
ครับผม
บ่บาปดอกพี่น้อง มันกินผักเฮา <laughs> เนาะท่านว่าเนาะ
เฮ้ย แมงลิ้นหมา
ใส่ล่ะ
นี่
นั่นเด้ นี่เจอแล้ว เจอตัวแล้วนี่
มุดสีมุดเข้าไป
โอ้ย มันขึ้นมาจากดินเลยตัวนั้น มันลี้อยู่ในดินตัวท่านว่า
เฮ้ย พี่ มันลี้อยู่เลิกแฮง
เออ มันขึ้นมาจากดินเลย
มันขึ้นมันอยู่ทางหลังบ่จัก
นั่น เห็นบ่ มันออกอีกแล้วนั่น โอ้ย มันไต่ขึ้นไต่ออกเลย
ฉันว่าสิฆ่าถิ่มอยู่ มันยังไต่อยู่คือเก่า
น่ะ มันขึ้นมาจากดิน มันนอนอยู่ในดินเลยตัวนี้เนาะ
บ่ทันมาเห็น
มันก็กินจองปองแกงแป้งไปนี่แหละพี่น้อง กินใบไปเรื่อยๆ จ้ะ หลายแฮงเด้แมงลิ้นหมานี่
กับหอย
เอาไป เฮาคือมาทางนี้บัดนี้ หึ ล่มบ่ลูก
ล่ม
อ้ายขายหนู นี่นี่ ฮอยเพิ่นกินเลยนี่ บ่แม่นเหยียบผักแม่ละบ่
บ่ได้เหยียบ
ทางนั้นก็มีผักเด้นั่น
อ้ายสิหาแมงลิ้นหมา
เริ่มอันนี้สิห่อข้าวแล้วเด้นี่ เบิ่งเบิ่งเบิ่ง นี่ นี่
แตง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 
ให้เหยียบเด้อผักเด้อ ต้นนี้ปลูกลงดินพี่น้อง น้ำโจ
แม่เบิ่งนี่
ครับ เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยว
หอยทากแล้ว กับแมงลิ้นหมา
ค่ะ กับแมงลิ้นหมา
เด็ดออก
เด็ดออกเลย ใบไต่มัน บางต้นก็ตาย
บางต้นก็บ่ตาย
เออ มีแมงมาเจาะเด้ เพี้ย เพี้ยตัวนี้ เพี้ยมาลง แต่ว่าหมู่ในกระถางนี่งามขึ้นไวแฮงพี่น้อง หมู่ในดินบ่ปานใดดอก ไป ไปเบิ่งทางพุ้นต่อ
ทางบักพริก
ทางนี้รุ่นปลูกใหม่ ถืกหนอนเจาะ ฆ่าไปแล้วหนอนตัวหนึ่งอยู่นี่ ก็กำลังโป่งขึ้นมาใหม่ บ่ต้องลูบ บ่ต้องลูบ ย้าน
ย้านแมงเข็บ
ย้านขี้เข็บตอดมือลูก นี่นี่ มันสิอยู่นำจังซี่บ่จักนี่ มันแอบอยู่เวลากลางคืนมันก็ขึ้นมา
มันอยู่ในดิน
ตัวนี้สิเป็นบรอกโคลี
บรอกโคลี
จ้ะ สิเป็นใบยาวๆ ต้นยาวๆ บรอกโคลีกับกะหล่ำดอก
กะหล่ำดอกกว่านี้ไหม
ครับ นี่ปลูกใกล้อันนี้ มันก็มาเจาะนี่ กินจนเกือบเบิด ถอยออกมา บักหอย
แมงลิ้นหมาน้อยตัวนี้แม่ นี่ลูกมัน
โอ้ลูกมัน
เห็นบ่นี่
เออ เออ เออ
บ่จับ
ครับ
ปล่อย
จับ จับคือกันลูก เดี๋ยวมันก็ไปกินผักเฮาคือเก่า
ลูกมัน
ถ้าใบมันจ่องๆ แกงๆ นี่ก็ลูบเบิ่ง ผักคะน้าได้กินแล้วจ้ะพี่น้อง พี่ว่า
หาแม่
นี่มาขึ้นต้นใหญ่เฮาเลยนี่
ใส่
นี่เด้ เห็นแล้ว เอามาแม่สิคีบมา ใช่ล่ะ บ่แม่นในคุมันไต่ขึ้นมานี้อีกแล้วบ่
ยังอยู่นี่ อีกแล้ว อีกแล้วเนาะ
มันไต่ไวแท้เด้พี่น้อง
คันเฮาบ่ฆ่า
นี่ตัวหนึ่ง นี่จ้ะ ตัวมันกินผักเฮา
ไปหาทางบักพริกบัดนี้
ในเบิ่งในนี้ก่อน มีอีกบ่ ตัวนี้ปลูกก่อนหมู่ ปลูกวันที่ 10 กันยาพี่น้อง
กันยายน
10 กันยายน หมู่นี้ก็สิปลูกรุ่นมาอีกเด้อจ้ะ มันเลยใหญ่บ่ท่อกัน
แม่ผักอีหยังนี่
เพราะว่าปลูกได้มื้อละสี่ห้ากระถางพี่น้อง ตัวนี้ผักสลัดลูก
บ่
เปื่อย
เปื่อยละ
มันฝนตกหลายแม่บ่มีหม่องไว้ ตัวนี้งามแฮง
โอ้ งามแฮง
พี่น้อง งามแฮง เริ่มสิห่อแล้วเด้นี่ รักษาเพิ่นให้ได้ ก็ได้กินเท่านั้นล่ะจ้ะ
ผักหรือหญ้าวะนี่
ผักหรือหญ้าวะนี่ หญ้าตัวลูกนั่น มาทางพี่ต่อมา มา
ทางบักพริก
ต้องหา หาให้มันเบิด พาพี่น้องเฮาหาหนอน
หาหนอนหาบง
หาหนอนหาบง หาหอยนำ กะหล่ำก็สิคนละรุ่น ผักปลูกได้มื้อละสี่ห้ากระถางก็เมื่อยเนาะท่านว่าเนาะ
ครับ
นี่เด้ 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 เริ่มขึ้นมาแล้ว
มาเบิ่งสิเหยียบ
เบิ่ง เอา พี่ตัวหนึ่งนี่ เห็นบ่นี่ ต้องหมั่นหา ขาถิ่มทุกมื้อ ระวังมันไต่ขึ้นมาหาเด้อ อันนั้นเด้อ ตัวแมงลิ้นหมาเด้อ
คันเฮาบ่ฆ่าอันนี้
คันเฮาบ่ฆ่ามันก็มากินใหม่คือเก่า นี่กระถางนี่บ่รอด เราต้องเอามาปลูกใหม่ในนี้ถ้าบ่รอดจั่งซี้นี่คือ มีแมงอันจีซ้อนเด้อพี่น้อง
นี่อีสอน
แมงจีซ้อนมากินเจาะหากมัน เราต้องหาแนว ไปขวมทิ่ม
นี่เด้ตัวนึงบาดนี้
เออ นั่นเด้ตัวหนึ่ง <laughs> บักพริกเฮากะดกดีอยู่เนาะท่านว่าเนาะ
นึงหันไอมาหานำมาวิน
โอ้ ตัวนี้หางเน่าเลยนี่ บ่รอดวะนี่
มาหลอด
เดี๋ยวเอาไว้นี่ แสดงว่ามีแมงจีซ้อนมาลงพี่น้องนี่ตัวหนึ่งลูก แมงลิ้นหมาตึ้งๆ ขีบออกไปให้อายใส่เบ็ด
นึงหันไอก็มาหางกระถางแบบพริก
บ่ มึง
นี่เด้ตัวนึง
นี่ตัวหนึ่ง อุ้ย ทุบใส่นี่เลย
มันคือเมื่อคืนหลายแห่งบักหอยนี่แม่บักหอยทาก
เออ เออ หาไปเรื่อยๆระวังเด้อปลาหกนี่นี่สองตัวลูก
นี่เด้
สามตัวผลในหัน
ผีหอยทากก็มี
นี่
แม่ทายหอยทากนี่เด้อ
เออ
นี่เห็นปะ
เออ เออ นี่นี่นี่ทากตัวนี้นี่ ตัวนี้นี่
มันคือขึ้นมา
ขีบออกน้ำ
นี่หอยทากแบบนี้ แม่หอยทากเห็นปะ
ครับ
นี่หอยทาก
บักพริกก็เอ็นไปเบิดแล้ว แม่ว่าแต่บักพริกแม่เป็นหยัง บัดได้แท้บักพริก พากันมาหาหอยอยู่นี่บ่
เออ
ออกมาจากป่าโฮกนะลูกย่านงูเงี้ยว บักพริกแม่เอ็นไปทางผุนเลย
มา
ยกกระถางแม่ใหญ่ใหม่บ่ โอ้ ไป พอแล้วล่ะลูก พอแล้วล่ะ
พี่อันหนึ่ง
เบิดแล้ว
พี่แม่
มื้ออื่นจังหาใหม่ หาแนวปิดไว้เด้อ อ้ายสิเอาไปใส่เบ็ดบ่ มันหลายคักหลายแน่ ตัวทาก นี่เด้พี่ตัวหนึ่ง
อีหยัง
ว่าสิเบิดก็บ่เบิด บักหอย พี่
หอยทากน้อย อันนี้ก็คือการอะไรเดียวบ่ทันได้อยู่
บ่
เบิ่ง
เอามา แม่สิคีบมา พี่เห็นอีกสองตัว
อีหยังให้นี่มา
ตัวแมงลิ้นหมา นี่ขึ้นมากินต้นหอมเฮาได้นี่พี่น้อง เฮาสิเข้านอนเพิ่นก็มาลากโลด ขโมย
เขาขโมยผัก
จ้ะ ขโมย
ขโมยผัก
กินของเฮาจนเบิดเนาะท่านว่า
ครับ มันต้องหาตอนค่ำๆ
แม่นกลางคืนมันจังออกมา พุ่นเด้ บางกระถางบ่เหลือเลย
นี่เด้
อ่ะ นี่
บางกระถางบ่เหลือ
โอ้ย มันออกแล้ว ท่านว่า มันไต่ไวแฮงเนาะ
คันเฮา คันว่าขามันสิไต่คือเก่า
ไป เอาไปหาแนวงุ้มไว้
ให้เตะไปใส่เบ็ด
ผักสะระแหน่บ่ขึ้นเลย ปีนี้ ไปลูกปะ เจ็บแอวแล้ว
บ่ทันหากระถางตัวนี้
บ่ เบิดแล้วล่ะลูก เอาลาท่านผู้ชมก่อน
สวัสดีครับ
จ้า มาให้ท่านผู้ชมเฮาเบิ่งแหน่ในคูนหลายปานใด เก็บออกแต่ละเทื่อนี่เป็น 20 ตัวเลยแหละ ตัวมันกินอันผักนี่พี่น้อง นี่ ศัตรู คลิปหน้าพ้อกันใหม่จ้า สวัสดีจ้า เอาไปให้เต้เบิ่งลูกไป